กทมได้ลงนามแต่งตั้งรองผู้ว่ากทมทั้งสี่ท่านเรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับ
ก็ขานให้ท่านทราบนะฮะท่านผู้ชมนะครับท่านที่หนึ่งนะครับท่านรองผู้ว่านี่แหละฮะ
ครับ
ท่านจุมพล สำเภาพลนะฮะอดีตรองปลัดกรุงเทพมหานครนะครับท่านที่สองคุณผุสดี ตามไทยอดีตสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์ที่ลาออกมาแล้วก็คุณชวนนท์ก็ขยับขึ้นไปเป็นสสแทนนะสสบัญชีรายชื่อนะฮะท่านที่สามคุณอมรกิจเชวงกุลอดีตกรรมการผู้อำนวยการบริษัทกรุงเทพธนาคมจำกัดในฐานะวิสาหกิจกทมนะครับและท่านที่สี่นะฮะเรารู้จักคุณหน้าคุณตากันดีนะครับพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองบิ๊กวินนะฮะนี่ฮะ
ครับ
เป็นเป็นอดีตผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับก็ขึ้นมาเป็นรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครท่านนี้เนี่ยคุณชวนก็ดีคุณอภิสิทธิ์ก็ดีแล้วก็ตัวท่านผู้ว่าสุขุมพันธ์เนี่ยชวนเองเลยนะ
อืม
อืม
ชวนตอนแรกท่านก็ยังแบ่งรับแบ่งสู้ท่านก็ยังแบบ คือเป็นตำรวจมาทั้งชีวิตเป็นรองผู้ว่าไม่มันมันไม่เป็นอ่ะ
อืมอืมอืม
นะฮะแล้วก็อยู่ในเป็นตำรวจมา
อืม
ท่านคุณชาสุขุมพันธ์ต้องบอกว่าไม่เป็นไรเพราะงานที่จะมอบหมายให้ท่านนั้นมันก็ใกล้เคียงกับงานที่ท่านทำตอนเป็นตำรวจ
ครับ อืม
นี่ทั้งสี่ท่านนะฮะ
ชุดใหม่หมดเลยนะเนี่ย
ท่านนี้
ใช่ครับ
ท่านนี้ก็เป็นใกล้ชิดคนสนิทคุณสุเทพเทือกสุบรรณด้วย
ใช่ฮะ
นะ
ส่วนในตำแหน่งอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ช่วยนะไม่ว่าจะเป็นที่ปรึกษา ผู้ช่วยเลขานุการเลขานุการนะฮะก็จะเปิดตัวโฆษกด้วยนะฮะ
ครับ
จะเปิดตัวหลังวันพรุ่งนี้หลังวันที่สามพรุ่งนี้ก็จะมีแถลงอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
นะพรุ่งนี้แถลงเรื่องของรองผู้ว่านี้นะฮะ
ครับ